ที่เราทำความชั่วได้ก็เพราะว่า เรายังเห็นว่ามันมี ที่เรายังคิดทำความดีก็เพราะว่าเรายังเห็นว่ามันยังมี ที่เราต้องพยายามทำจิตใจของเราให้ผ่องใสก็เพราะเราเห็นว่ามันยังมีอยู่ ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องทำ สิ่งที่เกิดสิ่งที่ดับ จะทำให้จิตมันคิดก็ไม่ได้กังวลกับความคิดของจิต เพราะสิ่งที่จิตคิดก็เป็นเรื่องไม่มี ผู้รู้ก็เลยไม่ได้ไป คิดอะไรหรือว่าไปตัดสินใจจะคอยตามในอารมณ์ของจิตว่าจิตมีอารมณ์ยินดีจิตมีอารมณ์ไม่ยินดีจิตอารมณ์มีความชอบจิตมีอารมณ์ไม่ชอบใจจิตอารมณ์จิตมีความระลึกได้ หรือว่าจิตระลึกไม่ได้ ผู้รู้ก็ไม่ ไปกังวลกับอาการของจิตไม่ว่าจะเกิดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตมันไม่มี อย่างนั้น ฟังอย่างเนี้ย <laughs> แต่อย่าเพิ่งมึนนะ อันนี้เราพูดใน เรื่องของผู้รู้เขารู้กัน ก็เรียกว่าเป็น ปฏิเวท จะมีปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทสามอย่างใช่ไหมล่ะ ปริยัติก็คือการศึกษา ปฏิบัติคือลงมือปฏิบัติในเรื่องที่เราศึกษามา พอเป็นผลปั๊บมันก็เกิดปฏิเวท ปฏิเวทก็คือผลที่ใช้ในการรักษาใจของเขา นั้นคนที่เขารักษาใจของเขาแล้วเขาจึงไม่ใช้คำพูดอะไรที่เป็นเนื่องกับการปฏิบัติอีก ไม่ได้เนื่องกับปริยัติอีกเขาก็พูดแบบลักษณะของปฏิเวท เขาพูดถึงผล พอพูดถึงผลปุ๊บคนฟังก็จอดเลยเพราะว่ามันไม่สามารถเดินตามได้ คิดตามก็ไม่ได้เพียงแต่รู้ว่า ฟังแล้วมันใช่ แต่เราสิ่งที่เราฟังแบบนี้แล้วเอาไปใช้มันไม่ใช่ เพราะมันข้ามขั้นตอน ข้ามอะไรข้ามการปฏิบัติ ยังไงการปฏิบัติของเราก็ต้องมีสร้างกำลังใจของเราให้เต็มช่วงเวลาทำความดีของเราก็อย่าให้มีนิวรณ์กวนใจเรา ระหว่างนั้นก็ทำจิตใจของเราให้เข้าใจความจริงเพื่อไม่ให้มันเกิดความผ่องความเรียกเศร้าหมอง มันก็อารมณ์เดียวกันนะคุณจริน ไม่ได้มีอะไรเป็นขั้นที่ว่าแยกแยกกันหรอกมันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ในเรื่องเดียวกันเพียงแต่เราจะมีสติสัมปชัญญะที่จะมองในสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องเดียวกันน่ะ มันมีอะไรเป็นโทษเรายังเป็นผู้ที่ยังมีความดีเขาเรียกว่าความดียังไม่ใช่ความดีจริงๆนะเป็นความดีที่มันยังมีความกังวล เป็นความดีที่เราทำแล้วเรายังมีความฟุ้งซ่าน ในความดีที่เรายังลังเลสงสัยในผล อย่างนี้ มันจึงเป็นความดีที่ยังไม่ถึงความดีจริงๆ ถ้าความดีที่เราทำอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเราละความชั่วแล้วนะ โดยกำลังใจเราเต็ม โดยเต็มใจที่จะไม่ทำความชั่วอีกอดทนต่อความชั่วที่เคยชั่ว คืออดทนต่อสิ่งที่คุ้นเคยของเราอะ อดใจไม่ได้จะไม่อยากด่าไม่อยากดูกูจะไม่ด่ามึงกูจะไม่ด่ามึงแต่กูด่ามานานแล้วแต่กูจะไม่ด่ามึงอีกกูจะไม่ด่ามึงอีก เดี๋ยวเราเผลอไม่ได้ท่องด่าเลย แล้วก็ด่ามันเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องขยันที่จะนึกถึงใช่ไหมล่ะนึกถึงว่าเราจะละนะเราจะไม่คิดด่าเขาเราจะไม่คิดด่าคนนี้นะคนเนี้ยเฉพาะคนนี้แล้วคนอื่นเว้นไว้ก่อน แต่คนนี้เราจะไม่คิดด่าจะไม่คิดว่าเขาไม่ด่าเขาไม่ว่าเขาไม่ด่าเขาไม่ว่าเขาเราก็ท่องของเราอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเรามีวิริยะ แล้วเราก็มาอดทนต่ออะไรอดทนต่อใจที่มันชอบเผลอออกมาว่า เดี๋ยวพอเราเพลิดเพลินไปคิดมันเรื่องมันปั๊บไหนเยนี่ มันน่าซะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เราคิดจะไม่ด่าเขานี่ว่าจะไม่ว่าเขานี่ว่าอย่างไรล่ะเราก็ต้องข่มใจอดทน บารมีไหมล่ะ ก็ต้องเป็นบารมีนั้นไอ้ตัวปัญญาบารมีมันก็ต้องคิดเฮ้ยไม่ได้ถ้าเราไปฝืนทำอย่างนี้กูเลวอะ เดี๋ยวกูตกนรก ศีลกูก็ไม่สมบูรณ์นะสิ ใช่ไหมจิตแล้วก็ขาดเมตตานะสิอย่างนี้สิ่งที่เราปรารถนาก็อดนะสิ ทำอะไรมันต้องตั้งใจทำอย่างที่คิดสิวะอย่าโมแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาด ไม่เป็นไรแล้วว่าไม่ตายไปก็ไม่ถึงตกนรกแล้ววะไม่เอา เราก็ต้องมั่นใจในสัจจะของเรานะ ทุกอย่างมันก็ต้องไปด้วยกันถ้าเรามีสตินึกถึงมันก็จะไข้ครวญเขาเรียกว่าไข้ครวญในอารมณ์ พอเราไข้ครวญในอารมณ์ปุ๊บความ ที่เรียกว่าจิตมันผ่องใส เพราะว่ามันไม่มีเรื่องที่ร้อยลัดจิตใจของเราคือสังโยชน์ ที่มันไม่กล้าร้อยรัดใจของเราเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยที่เป็นเกี่ยวข้องอะไรกับเรา เราจึงไม่อยากได้ ไม่อยากเกลียดไม่อยากโกรธไม่อยากหลงมันไม่อยากใส่ใจกับมัน อย่างนี้เป็นต้นนะ คือในทางปฏิบัตินั้นต้องค่อยๆไป เรากระโดดข้ามขั้นข้ามตอนไม่ได้ มันทำให้ใจเราไม่พร้อม นี่เขาจึงต้องให้ทำเป็นขั้นขั้นว่าอ้าวทานของคุณเนี่ยคุณเต็มใจในการให้ทานแบบไม่หวังผลตอบแทนจริงๆหรือเปล่า ยังหวังนิดๆขอรวยหน่อย หวังนิดๆขอให้ได้ลาภสักการะหน่อยเถอะวะ หวังไว้นู่นก็ต้องมี เราก็รู้คนเดียวนะ ใครก็ไม่มารู้เรื่องของเราหรอกเรารู้ของเราเราหวังไม่หวังเรารู้ และเธอให้เพราะเธอต้องการ ให้เพราะเธอมีความสุขกับการที่ได้ให้เขาสุข ที่ให้เนี่ยเพราะว่าคนเกิดมามันทุกข์เนาะ บางอย่างเนี่ยมันช่วยปัดเป่าความทุกข์ได้เช่นอาหาร เช่นเงินเช่นของใช้เช่นสถานที่เช่นยารักษาโรคอะไรอะไรต่อมีอะไรที่เราให้เขาไปเนี่ยเราหวังต้องการให้เขามีความสุขใช่ไหมเราจึงให้ แล้วพอให้เขาตามที่เราคิดว่าแต่เขาคงรับไปแล้วคงช่วยเขาเป็นสุขเราจะรู้สึกดีทันที ทั้งที่เรายังไม่ได้เห็นว่าเขาใช้ในวิหารทานที่เราทำเลยมันยังไม่เสร็จ แต่เรารู้ว่าโอ้โหเนี่ยแต่เขาได้ใช้นะ เขามีความสุขแน่ อย่างนี้เป็นต้นนะ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าเจตนา มันจะเป็นตัวบ่งบอกของเราว่าบุญจะเกิดหรือเปล่า บุญจะเกิดไม่เกิดก็ตรงที่เราตั้งเจตนา ไม่ได้เกิดที่ตรงไหนหรอก เพราะเรื่องลงมือทำเนี่ย คนเขาเห็น แต่เขาเห็นก็เขาจะไม่เห็นในเรื่องเจตนาของเราใช่ไหมล่ะ แต่เวลาผลมันเกิดมันไม่ได้เกิดเพราะว่าคนเขาเห็นนะ ผลมันเกิดตามเจตนา แล้วเวลาเจตนาเวลาตั้งใจถวายทำทานทำบุญทำความดีอะไรปั๊บเราต้องถือเจตนาของเราว่าเราให้เพราะเราเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความสุขของคนที่รับ คนรับก็เป็นสุข และให้ความสุขแก่เขา แต่เราเนี่ยไม่ต้องการอะไรถ้าเราต้องการแสดงว่าเรายังเป็นคนที่พร่อง ถ้าคนพร่องจะให้เขาทำไมล่ะ เราเก็บไว้ไม่ดีกว่าเลย เอาไว้ใช้ไม่ดีว่าแต่เราพร่องถูกไหมล่ะ แต่ว่าเราไม่พร่องแล้วเราจึงให้ ไป5 บาท 10 บาทเราไม่พร่องนี่ ไม่จำเป็นต้องให้เป็นมากๆหรอกแค่5 บาท 10 บาทก็ถือว่าเราได้ให้ในสิ่งที่เรามี และเราก็ไม่รู้สึกว่าเราพร่องเราจึงให้ด้วยความเต็มใจนะว่าความเต็มใจของเราที่ให้เขาไปแล้วเขามีความสุข5 บาทของเราก็เป็นสุขนะ เหมือนที่เขาถวายทานกันเขาขาดอะไรขาดน้ำผึ้ง อะไรๆก็มีหมดเลยทุกอย่าง ครบสมบูรณ์แบบขาดน้ำผึ้ง เที่ยวหาน้ำผึ้งที่นู่นที่นี่ก็ไม่มีใครเขาให้ ไปเจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งมานพหนุ่มคนหนึ่ง ขายน้ำผึ้ง ก็ขอซื้อเขา คนขายน้ำผึ้งก็เลยถามว่าถ้าจะไปทำอะไรเขาบอกเขาจะไปทำบุญเขาก็เลยไม่ขาย เขาขอร่วมด้วย เจตนาเขาร่วมด้วยเขาต้องร่วมด้วยเพราะเขาต้องการจะให้คนที่ได้รับเนี่ยเต็มความปรารถนาของเขา คือคนที่เขาจะไปทำบุญเนี่ยนะของทุกอย่างก็มีหม้อไหทุกอย่างมีทุกอย่างหมดแล้วที่ก็อยากจะถวายทานของเขาแหละแต่ขาดไอ้น้ำผึ้งขวดเนี่ยมันไม่มีจริงๆ แม้มาได้ เจ้าของร้านขายน้ำผึ้งเขาไม่ยอมขายอีกแต่ก็ให้ นั้นคนให้น้ำผึ้งขวดนั้นก็ทำให้ทานของเขาเต็มเลย ทีนี้ท่านก็เลยได้อานิสงส์ตรงเจตนาที่ให้ความสุขกับคนที่รับเอาไป เขาเต็มหัวใจแล้วเขาไม่บกไม่พร่องแล้วเขาทำอะไรเขาเต็มทุกอย่างเลยท่านก็เลยได้อานิสงส์เต็มกับเขาเหมือนกัน นั่นแหละหลวงพ่อพระศรีวลี ท่านจึงเป็นพระที่เกิดมาในชาติสุดท้ายของท่านมีเป็นพระที่มีลาภมากแล้วก็ไม่มีโรค ภัยไข้เจ็บมีน้อยมากเลยมีลาภสักการะเยอะ เจตนาเห็นไหมล่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าของเยอะ เศรษฐีได้เป็นคนทำในของเยอะเขามีของทุกอย่างเยอะแยะ แต่หลวงพ่อ พระศรีวลีสมัยนั้นท่านมีแค่ น้ำผึ้ง และท่านก็ไปเริ่มกับเขาให้เขาเต็มเฉยๆ เราจึงบอกว่า5 บาทก็สำคัญ อย่าไปมองเรื่องราคาค่างวดเป็นสตังค์ว่ามันเท่าไหร่หรอกนะ มองเจตนา เรามีเจตนาที่จะทำให้ ผู้รับเขาเต็มหัวใจเขามีความสุขเอาเถอะเขามีความสุขถ้าเราได้ให้เขามีความสุขเราให้เลย น้อยแล้วก็ให้เขาไปนะแต่เขาต้องการแค่นี้เราก็เอาแค่นี้มากกว่านี้เดี๋ยวเขาไม่สบายใจเราก็ให้เท่านี้ แต่เขาต้องการมากกว่านี้เรามีน้อยก็คุณมีเท่านี้ไปก่อนนะ เอาพอรับได้สบายใจ นั้นเจตนาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเจตนาหังภิกขเว บุญญังวัฏามินิเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ จริง เป็นเรื่องจริง เรื่องอื่นไม่สำคัญเลย ให้อยู่ในใจของเราเนี่ยเราตั้งเจตนาให้ดีเถอะเพราะว่าเจตนามีความเมตตาเจตนาหวังให้เขามีความสุขนี่กรุณาไหมล่ะกรุณามีเจตนาเห็นเขาเป็นสุขแล้วเราชื่นใจมีมุทิตาไหมล่ะมีมุทิตา มีเจตนาที่จะให้โดยไม่หวังผลตอบแทนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยอมรับได้ เขาดีใจด้วยก็ดีเขาไม่ดีใจก็ช่างเขาเป็นไร เขาชอบใจก็ดีไปไม่ชอบใจก็ช่างเป็นไรนะเรายังมีเจตนาที่จะวางใจเป็นอุเบกขา นั้นเจตนาตัวเดียวที่มันเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่สมบูรณ์แบบไหม สมบูรณ์แบบ ทานของเราก็สมบูรณ์ ไม่ได้สมบูรณ์เพราะว่า เรามีวัตถุทานที่มาก หรือว่าเป็นวัตถุทานที่มีค่ามีราคาสูง แต่มันสมบูรณ์ได้เจตนา เวลาครั้งสมัยพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญบารมีอยู่เป็นพระโพธิสัตว์ ทรงกระทำด้วยเจตนาอะไร หวังที่จะบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตกาล พระองค์ทรงหวังความเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงหวังที่พระองค์จะได้ยกหรือ ให้คนทั้งหลายที่มีความทุกข์พ้นจากความทุกข์ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีก นี่คือเจตนาของพระองค์นะ เพื่อจะรื้อยกขนคนทั้งหลายที่กำลังจมอยู่กับความทุกข์เนี่ยให้พ้นจากความทุกข์ไปนี่ทรงมีเมตตาสูงไหมล่ะ สูงมีมหากรุณาสูงมีความยินดีที่คนทุกคนสามารถจะไปให้พ้นได้ ยินดีเสมอ และก็ทรงถืออุเบกขาลมไว้ด้วยว่าถ้าเขาพอใจในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ ทรงก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเขาไม่พอใจพระองค์ก็เฉยๆไม่ได้ยัดเยียด ทั้งพระองค์จะเหน็ดเหนื่อยแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้แก่เขาแต่เขาไม่สนใจเขาเดินผ่านพระองค์ก็ไม่เรียกว่ามาหาฉันเถอะ มาฟังฉันนี่ฉันจะสอนให้เธอเป็นอรหันต์แน่ พระองค์ก็ไม่ได้มาเรียกร้องต้องการให้ใคร มาเป็นอย่างนั้น ขณะที่พระองค์บรรลุ อภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ ใหม่ๆเลยใช่ไหม ชื่อท่านอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เดินสวนกับพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นคนแรกเลยนะ แต่พระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้สนใจ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แสดงพระปาฏิหาริย์อะไรให้เขาสะดุดใจหรือว่าให้เขามาใส่ใจหรือว่าฟังพระองค์สอน ไม่มีเลย ที่ทรงจะไปสงเคราะห์ครูบาอาจารย์ที่ท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าท่านก็ตรวจอุปนิสัยของสัตว์แล้ว ว่าวาระเนี่ยท่านโปรดได้ พระองค์จึงเสด็จไปโปรด เพราะ ประการหนึ่งข้าต้องระลึกถึงว่าอาจารย์ของพระองค์เนี่ยจะสามารถไหม บรรลุธรรมได้หรือเปล่า ถ้าอาจารย์ของพระองค์ไม่สามารถบรรลุธรรมได้พระองค์ก็โปรดไม่ได้ อย่างเช่นอาจารย์ที่ท่านไปอยู่อรูปภพไปแล้วเนี่ย ก็บอกอาจารย์เราชิบหายจากความดีซะแล้ว คือไม่สามารถรับความดีท่านได้แล้วนะแต่พระองค์ก็ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้เสียใจด้วยก็ทรงวางเฉยว่ามันเป็นธรรมดา แต่ที่ ท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าสามารถนำความรู้ของพระองค์ไปได้พระองค์ก็ไปสงเคราะห์ รวมแล้วเธอมองเห็นภาพตัวเจตนาของเธอไหมล่ะ ว่ามันต้องประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ เจตนานั้นจึงจัดว่าเป็นบุญสมบูรณ์ ถ้าเจตนามันขาดพรหมวิหารสี่เจตนาของเธอก็มีผลอานิสงส์ลดหลั่นลงไป จากบาทก็เหลือ3 สลึง จาก3 สลึงเหลือ2 สลึง จาก2 สลึงเหลือสลึงเดียว จากสลึงเดียวเหลือเฟือง อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือบางทีก็ไม่มีบุญเอาซะเลย เป็นต้น นั้นทุกคนเนี่ยรู้ตัวของเธอเธออยากจะให้บุญของเธอปรากฏสมบูรณ์หรือไม่อย่ามองเรื่องวัตถุธาตุทั้งหลายนะ อย่าไปมอง ทานของเราอย่าคิดไปเป็นของหยาบเป็นของไม่ปราณีตเป็นของที่คนอื่นเขาอาจจะมองข้ามไปว่าเป็นของไม่ดี อย่ามองเลยแม้กระทั่งที่พระองค์ทรงบิณฑบาตแล้วก็ไปเจอนางผู้ที่กำลังเดินทางที่จะไปทำนา พกข้าวไว้ในที่เอวของท่านเนี่ย บุญทาสีเนี่ย พระองค์ยังทรงรับทานของเธอและก็ทรงนั่งฉันตรงนั้น เพราะเจตนาของเธอประสงค์ให้พระองค์มีความสุขจากอาหาร เพราะทราบว่าพระภิกษุ ผู้เที่ยวบิณฑบาตเนี่ยไม่ได้ฉันอาหารมาทั้งวันแม้ว่าข้ามวันมาแล้วนะแค่เที่ยงวันของวันก่อนก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลยนั้นพระองค์ต้องหิวแน่เลย แต่เขาจะหิวยังไงเขาพอไปหาอาหารกลับได้ว่าเสร็จจากนาเขากลับบ้านเดี๋ยวเขาก็ไปหากินเองได้แต่ถ้าพระองค์ไม่ได้ฉันอาหารมื้อเนี่ย แล้วพระองค์ก็ต้องหิวตลอดอีกวันหนึ่งถ้าไม่มีใครใส่ นี่ก็ทำด้วยเมตตาไหมล่ะเมตตาแล้วก็สงสารแล้วก็มียินดีว่าหากพระองค์รับทานของเขาจะยินดีมากเลยเพราะพระองค์จะได้ทานอาหารอย่างน้อยมันจะไม่อร่อยแต่มันก็ทำให้อิ่ม เขาก็เลยเอาอาหารที่พกอยู่ชายเอวของเธอเนี่ย แป้งจี่ พระองค์ก็นั่งฉันกบฉันของพระองค์ไป แล้วก็ทรงอนุโมทนาคาถา เขาก็ดีใจชุ่มชื่นใจมีความสุขไป ในเรื่องเจตนา มันทำให้คนชื่นใจ คนรับก็ชื่นใจ คนให้ก็มีความสุข อานิสงส์จึงสมบูรณ์แบบ ถ้าเจตนาไม่ดีคนรับไม่ดีคนรับก็มีเจตนาไม่ดีนะคนให้มีเจตนาดีคนรับชื่นใจ คนรับชื่นใจว่าได้อย่างคนที่ไม่ได้ตั้งใจดีเหมือนอย่างเขาแต่ว่านรกเอาไป ใช่ไหมล่ะ แต่คนให้เนี่ยชื่นใจเพราะเจตนาดี อย่างนั้นก็ได้สวรรค์เป็นที่ไป นั่นเจตนาเป็นตัวกรรมชัดไหม ชัดถ้าเจตนาก็เป็นตัวบุญซะด้วย เอาเรื่องนี้จะไปปฏิบัติเถอะ เช่นไม่ต้องไปมองอย่างอื่นมากก็ได้มองเจตนาของเธอทำอะไรก็มองเจตนาเจตนาของเธอศีลก็อยู่ที่เจตนาทานก็อยู่ที่เจตนา ภาวนาก็อยู่ที่เจตนาเพราะว่าเรามีความตั้งใจภาวนาเพื่อเกิดปัญญา เราไม่ได้ตั้งใจภาวนาเพื่อแค่เป็นสมาธิหรือว่าต้องการอานิสงส์ของบุญที่เราภาวนา มันที่อยู่ที่เจตนาของเธอเป็นหลัก